อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน กอลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมะฟตะฮ์อะลัยนาฟุตูฮัลอาริฟีนบิฮิกมะติกะวังซุรอะลัยนามินคอซาอินิบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน กอละชัยคเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาวะนะฟอะนาบิอุลูมิฮิฟิดดารอยนิอามีน อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นก็ขอชุกรต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ประทานชีวิตให้กับพวกเรา ทุกๆคน วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่อุสตาดมาเจอพวกเราเพื่อมาจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เราจะเรียน เรื่อง เงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์ รับค่าเลี้ยงดูนะครับ เงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์รับค่าเลี้ยงดู ชูรูตุอิส ติกอกินนาฟากอติ ชูรูตุล ชูรูตุอิสติกอกินนาฟากอติ เงื่อนไข ผู้มีสิทธิ์รับ ค่าเลี้ยงดูนะครับ เงื่อนไขผู้มีสิทธิ์รับค่าเลี้ยงดู อายะกูนะอักดุซาวาจีซอฮีฮัน เป็นเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับ อายะกูนะอักดุซาวาจีซอฮีฮัน มีการนิกะห์ที่ถูกต้องนะครับอ่านี่คือเงื่อนไข ผู้ที่สามารถ ที่จะรับค่าเลี้ยงดูก็คือ มีการนิกะห์ที่ถูกต้อง อ่านักเรียนก็ได้เรียนผ่านมาแล้วการนิกะห์ที่ถูกต้องก็คือ นะ มีทั้งหมดรูกลนิกะห์ถ้าเราย้อนสักนิดนึงนะไปนับรูกลนิกะห์ รูกลนิกะห์ทั้งหมดมีห้าประการว่าห้าข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือซีเราะห์ นะ ประโยค ก็มีอีญับกอบูลคำเสนอและก็สนองนี่คือรูกลนิกะห์ข้อที่หนึ่ง รูกลนิกะห์ข้อที่สองก็มีอัซซาวญะตุมีผู้หญิง รูกุลนิกะห์ข้อที่สามอัซซาวจูมีผู้ชาย รูกุลนิกะห์ข้อที่สี่ วะลี อ่าวะลีก็คือผู้ปกครอง รูกุลนิกะห์ข้อที่ห้า อัชชาฮิดัยนีมีพยาน นะครับนี่คือรูกุลนิกะห์นิกะห์ที่ถูกต้องนะครับจะต้องอ่าครบนะจำนวนรูกุลทั้งห้าข้อ ทีนี้คนที่จะรับนะผู้ที่มีสิทธิ์รับค่าเลี้ยงดูก็คือจะต้อง มีการนิกะห์ที่ถูกต้อง นะถ้านิกะห์ที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่น นะ นิกะห์กับ คนที่ นะไม่สามารถที่จะนิกะห์ด้วยได้นะครับอย่างเช่นพี่น้อง นะพี่น้องร่วมสายเลือดอ่าเขาเรียกว่านิกะห์ที่ไม่ถูกต้องหรือนิกะห์ที่ผู้หญิงไม่ชัดเจน นะตอนไปดูอีกคนหนึ่ง พอวันนิกะห์มานิกะห์อีกคนหนึ่งอ่านิกะห์แบบนี้เขาเรียกว่านิกะห์ที่ไม่ถูกต้อง เมื่อมีการนิกะห์อ่าก็จะไม่ได้รับอ่าสิทธิ์ค่าเลี้ยงดูนะครับ อ่าข้อถัดไปนะครับอ่าเงื่อนไขผู้ที่มีสิทธิ์รับค่าเลี้ยงดูก็คืออันตุซัลลิมานัฟซะฮาอิลาซาวจิฮา อันตุซัลลิมานัฟซะฮาอิลาซาวจิฮา ก็คือยอมที่จะมอบตัวให้กับสามีนะถ้าเราเป็นภรรยาก็ยอมที่จะมอบตัวให้กับสามีนะครับ นะ นี่คือเงื่อนไขคนที่จะได้รับค่า นะรับค่าเลี้ยงดูนะครับ ข้อถัดไป อันตัมกินะฮูมินัลมินัลอิสติมตาอิบิฮา อัมตัมกินะฮูมินัลอิสติมตาอิบิฮา สามีสามารถที่จะหลับนอน นะกับภรรยาคนนั้นได้นะครับ คนที่มีสิทธิ์ที่จะรับนะค่าเลี้ยงดูก็คือสามีคนนั้นนะ สามารถที่จะหลับนอนกับภรรยานั้นได้นะครับ ถ้ากรณีสามีที่ไม่สามารถที่จะหลับนอนกับภรรยาก็ไม่วาญิบที่เขานั้น จะ ให้จะอะไรเขาเรียก นัฟกอให้นัฟกอกับภรรยาคนนั้นนะครับ อย่างเช่นสามีที่นะ ไอเป็นอัมพฤกษ์อะไรก็ว่าไปนะครับ เงื่อนไขข้อถัดไป อายะกูนะมินอะฮลิลอิสติมตาอี อายะกูนะมินอะฮลิลอิสติมตาอี อันนะ อยู่ในอะฮลีอิสติมตะ อ่าก็คืออยู่ในวัยที่อ่าพร้อมนะครับ นะอยู่ในวัยที่พร้อมถ้าไม่ใช่อะฮลีอิสติมตะ อย่างเช่นเด็ก เด็กนี่ไม่ใช่อะฮลีอิสติมตะ แล้วถามว่านิกะห์กับเด็กได้อ่าฮุกกมบอกว่าได้นะครับอ่าฮุกกมบอกว่าได้ นะนิกะห์กับเด็กแต่ อย่าลืมว่าเด็ก คืออยู่ในวัยที่ไม่พร้อม นะอยู่ในวัยที่ไม่พร้อมนบีเราก็เคยนะนบีเราก็เคยที่ นะจะหลับนอนกับอาอิชะห์อาอิชะห์บอกว่าอินทผลัมลูกนี้ยังไม่สุกอะไรประมาณนี้นะครับ แสดงว่านิกะห์นิกะห์ได้ นะนิกะห์ได้แต่ถ้าอยู่ในวัยที่ไม่ไม่พร้อมก็ เราก็ไม่จำเป็นที่จะให้ค่าเลี้ยงดูนะครับ ให้กับภรรยาคนนั้นนะครับ ฟะอินลัมยะตะวะฟิร มินฮาซิชูรูติลาตาจิบู ฟะอินลัมยะตะวาฟิรมินฮาซิชูรูติลาตาจิบู ถ้าหากนะครับถ้าหาก ไม่สมบูรณ์ อ่านะเงื่อนไขทั้งหมด อ่านะเงื่อนไขทั้งหมดไม่สมบูรณ์ก็ไม่วอญิบให้ค่าเลี้ยงดูนะครับ นะ ถ้าเงื่อนไขที่ได้กล่าวมาทั้งหมดไม่สมบูรณ์ว่าไม่ครบ ฮุกกมบอกว่า ไม่วอญิบที่จะให้ค่าเลี้ยงดูนะครับ หลังจากนี้อุสตัดก็ มีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ นะจงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะใบงานวันนี้มีมีแค่สองข้อเอง นะ ใบงานนะครับถ้าเป็นคำถามเป็นภาษาอาหรับก็ให้นักเรียนตอบเป็นภาษาอาหรับ ถ้าคำถามเป็นภาษาไทยก็ให้นักเรียนตอบเป็นภาษาไทยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าใบงานถ้าคำถามเป็นภาษาไทยนักเรียนก็ตอบเป็นภาษาไทยนะครับแต่ถ้าใบงานเป็นภาษาอาหรับข้อไหนที่เป็นภาษาอาหรับให้นักเรียนตอบเป็นภาษาอาหรับนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่า มาฮิยะอิสติกอกิชูรูตินนาฟะกอ นะ มาฮิยะ อิสติอิสติกอกิชูรูตินนาฟะกออุสตาซจะไม่แปลนะครับ ถ้าแปลก็นักเรียนก็ เดี๋ยวให้นักเรียน นะ ไปเปิดพจนานุกรมหรือว่ากอมุสเอาเองนะครับจะไม่แปลให้ฟัง ข้อที่สองก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็นักเรียนก็นะ ก็อ่านแล้วก็ตอบได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอ ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาฟิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัส สลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์